โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ รีวิวกันดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็น macbookpro retina 2017 เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นตัว TouchBar TouchID นะครับThunderbolt 3 Port แล้วก็ CPU นะครับ 3.1 Dual Core i5 นะครับ Ram 8 Storage อยู่ที่ 256 นะครับ ส่วนกราฟิกจะใช้เป็น Intel Iris Plus 650 นะครับ ตัวนี้สเปคตัดต่อได้ดีเลยครับผม แล้วก็ผมจะลงแอปไว้ให้แล้วนะครับ รอบชาร์จอยู่ที่ 283 รอบนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องก่อนดีกว่า ตัวเครื่องค่อนข้างสวยนะครับผม มันเป็นตัว Touch Bar นะครับนี่ Touch Bar TouchID ทำงานปกตินะครับ หน้าจอที่เห็นเงาๆแบบนี้คือติดฟิล์มไว้แล้วนะครับ สภาพสวยมาก เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องก่อน ตัวนี้เป็นสี Space Grey นะครับ นี่นะครับ สี Space Grey นะครับ body ก็รวมๆก็สวยนะครับ มันจะมีริ้วรอยตามมุมตามขอบเล็กน้อยครับ แต่ราคานี้ผมเปิดราคาให้คือคุ้มมากครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆเครื่องก่อน มันไม่ค่อยโฟกัสสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตามมุมตามขอบก็สวยนะครับ โฟกัสช้าหน่อยนะครับ จะมีรอยตรงนี้นิดหน่อยครับเนี่ย เป็นมุมตรงนี้มันจะมี2จุดครับ มีตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวผมลอง นี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีตรงนี้แล้วก็ให้ดูฝาหลังก่อนนะครับ ฝาหลังก็จะมีนิดนึงครับ นิดหน่อย แต่ว่ารวมๆสวยมองไม่เห็นครับ มีนิดนึง ก็ตรงนี้นิดหน่อยครับเนี่ย เห็นไหมครับ แค่นี้เองเป็นอย่างละจุด 2 จุดแค่นั้นเองครับ นอกนั้นปกติเลย แจ็ค 3.5 พอร์ต Thunderbolt 4 USB-C 4 พอร์ต ใช้ได้ทุกช่องนะครับ ไม่มีอะไรเสียนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในเครื่อง โอเค ตั้งให้ตรง โอเคครับ อย่ามาดูแอปนะครับ ผมจะลงแอปไว้ให้ครบแล้วนะครับ ก็จะมีพวก Microsoft Illustrator Audio แล้วก็ Premiere Pro Photoshop Lightroom After Effects Capture One Final Cut Logic อันนี้คือ Filmora X เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ ใช้งานดีมาก คือรวมๆสภาพดีครับ ครบกล่องครับตัวนี้ ติดตอนแรกมาติดฟิล์มไว้รอบเครื่องนะครับ แต่ผมแกะออกนะ เพราะว่ามันก็ฟิล์มมันก็มีชำรุดบ้าง พอแกะออกก็ใหม่เลยครับ สภาพสวยนะครับ นี่ให้ดูชัดเลย ลงแอปไว้พร้อมใช้งานครับ คือซื้อไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเสียเงินลงใหม่นะครับ มันลงแพงนะครับ อันนี้ก็แจ้งกันตรงๆนะครับ ใครสนใจก็มาลองดูได้ที่นารานิยมมือสองนะครับ ตัวนี้เปิดราคาให้ 25,990 นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ตัว Touch Bar นะครับ ปกติตัว non Touch Bar เขาก็ขายกันอยู่ 25,000 กว่าๆแล้วครับผม อันนี้ผมขายให้ 25,990 ยกกล่องอุปกรณ์แท้ยกกล่องนะครับ เดี๋ยวทางร้านแถมกระเป๋าให้อันนึงนะครับ เป็นกระเป๋าใส่อย่างดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สภาพดีครับ คีย์บอร์ดไทยไฟ คือใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ผม test มาแล้วนะครับ ลำโพง 2 ตัวใช้งานได้หมดนะครับ ให้ดูชัดอีกสักครั้งหนึ่ง นี่ เห็นไหมครับ ตามมุมตามขอบอะไรก็สวยนะครับผม นี่ครับ สักรอบหนึ่ง ครับ สภาพดีครับ รวมๆคือสภาพเกือบ 100% นะครับผม มันจะมีรอยเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานแต่ไม่เยอะนะครับ แจ้งก่อนนิดเดียวครับ ไม่เยอะไม่เยอะ นี่คือให้ดูตามขอบชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ แตก รอยแตกรอยอะไรไม่มีนะครับผม มีแค่รอยที่ผมให้ดูนะครับ ตรงนิดเดียวเนี่ย แค่เนี้ย ตรงเนี้ยครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนิดนึงตรงมุมนี้ มันเป็นเกือบทุกเครื่องครับ เวลาวางกับพื้นนะครับ ด้านนี้ นี่ นิดเดียวครับ เห็นไหมครับ โอเค เป็นสี Space Grey ครบกล่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ราคามาต่อรองหน้าร้านดีกว่านะครับผม แต่ราคานี้ผมว่าถูกมากเลยนะครับ โอเคนะครับ จออะไรปกติหมดนะครับ ไม่มีอะไรเสียนะครับ ฝากด้วยนะครับ MacBook Pro Retina 2017 TouchBar TouchID 25,990 Full Box นะครับ ครบกล่องเลยนะครับ อุปกรณ์แท้ครบหมดเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ